ดีครับ มีข้อมูลล่าสุด เพิ่งได้ฟังจากรายการโทรทัศน์เมื่อกี้นะครับ เขาเว้าถึงกาแฟนะครับ กาแฟนี่เฮ็ดให้แก้ง่วงเนาะครับ กินไปแล้ว แต่ว่าเมื่อเราอายุหลายขึ้นมันจะกลายเป็นยานอนหลับว่าซั่น <laughs> คันท่านใดตอนนี้กินกาแฟยังสดชื่นอยู่ แบบว่าก็ยังนัดดีเนาะครับ แต่คันเกิดว่าอายุหลายขึ้นแล้วมันสิกลายเป็นบ่อยากนอนนะครับ บ่ต้องแปลกใจนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับอายุเราว่าซั่น แต่ว่าก็เป็นอันตรายนะครับ เกิดเราว่าไปกินตื่มกินเพิ่มอีกเนาะ จากเคยกินแก้วสองแก้วอาจจะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งนี่ก็น่าจะบ่เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ ต้องหาวิธีอื่นนะครับ อย่าสู่ไปตื่มแต่กาแฟหลาย <laughs> เพราะมันดื้อยา มันบ่เซาง่วงแล้ว มีแต่เพิ่มปริมาณก็บ่ค่อยดีนะครับ มีเรื่องดีๆ ที่มาแนะนำนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ